ตึกใหม่พิพิธภัณฑ์ที่คลองห้าเปิดแล้ว ช่วงนี้เปิดให้ทดลองเข้าชม ถึงช่วงกลางเดือนกรกฎาคมก็จะมีบัตรแบบไกด์ทัวร์ซึ่งต้องจองมาก่อน เราจองไว้เป็นรอบสุดท้ายของวันคือเวลา สิบสามจุดสามศูนย์ น พอมาถึงก็ไปที่เคาน์เตอร์ด้านหน้านำหลักฐานการจองออนไลน์ไปแลกสติกเกอร์เข้างานแบบนี้แปะสติกเกอร์ไว้ที่เสื้อแล้วก็นั่งรอเวลา พอถึงคิวก็จะมีพี่ไกด์นำเข้าไป คลิปนี้ยาวหน่อยนะ เพราะ FUTURIUM ศูนย์นวัตกรรมแห่งอนาคต ที่เปิดใหม่เขามีด้วยกันถึง เจ็ด โซน เริ่มต้นด้วย Innovation World ก็จะบอกถึงโซนทั้งหมดที่มีอยู่ใน FUTURIUM เด็กๆ ตื่นเต้นกับแสงสีและเรื่องราวที่บอกเล่าถึงนวัตกรรมโลกอนาคต รวมทั้งอาชีพที่มีในโลกอนาคต เริ่มกันด้วยโซน จี หนึ่ง นวัตกรรมการคมนาคม ในโซนนี้เด็กๆ จะได้นั่งรถยนต์ไร้คนขับ ลองใช้งานโปรแกรมและเรียนรู้ระบบความปลอดภัยของรถยนต์ไร้คนขับแบบอัตโนมัติ ระบบขนส่งและบริหารคลังสินค้า แล้วยังได้ออกแบบรถแห่งอนาคตของตัวเองด้วย ต่อมาโซน จี สอง นวัตกรรมหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ เด็กๆ จะได้รู้จักหุ่นยนต์ตัวแรกที่นี่ ได้ลองฝึกผ่าตัดสองกล้อง จากเครื่องมือที่นักเรียนแพทย์ใช้จริง ต้องใช้สมาธิพอสมควร ยืนมองลูกเล่นแทบกลั้นหายใจกันเลย เล่น วี อาร์ หุ่นยนต์กู้ชีพ อีกไฮไลท์สุดๆ ก็คือการได้นั่งรถ แล้วก็ใส่แว่น วี อาร์ ดูภาพจำลองสวนไดโนเสาร์ ต่อมาโซน จี สาม นวัตกรรมการจัดการภัยพิบัติ เป็นโซนที่ให้เด็กๆเรียนรู้ ถ้าเมื่อเจอภัยพิบัติจะเอาตัวรอดได้อย่างไร เสียดายมากๆ โซนนี้เด็กๆไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรม เจ้าหน้าที่แจ้งว่าพิพิธภัณฑ์จะปิดตอนบ่ายสามแล้ว แล้วรอบก่อนหน้าก็ยังออกันอยู่เลย แนะนำคนที่จะมาให้จองบัตรเป็นรอบเช้า หรือไม่ก็ช่วงบ่ายโมงจะดีกว่า เหลือเวลาอีกไม่ถึง สามสิบ นาที แต่ว่าเราเพิ่งเดินไปได้แค่ สาม โซนเอง เหลืออีกตั้ง สี่ โซน ช่วงหลังๆ ก็เลยเดินดูกันแบบรีบๆ มาถึงนวัตกรรมพลังงานทางเลือก ก็จะมีเกมให้เด็กๆเล่น แล้วก็มีการโชว์นวัตกรรมด้านพลังงานหลายอย่าง โซน จี ห้า ก็จะเป็นนวัตกรรมการเกษตรอัจฉริยะ ก็จะมีแทรกเตอร์ไร้คนขับ การบรรจุภัณฑ์และการแปรรูปอาหาร โซน จี หก นวัตกรรมเทคโนโลยีชีวภาพ และนาโนเทคโนโลยี พิพิธภัณฑ์จะปิดแล้วรีบไปโซนสุดท้ายกันดีกว่า โซนที่ เจ็ด นวัตกรรมอวกาศและการบิน ไปสัมผัสผิวดวงจันทร์และเรียนรู้เรื่องอวกาศไปด้วยกัน ดูครบทั้ง เจ็ด โซนแล้วก็จะมีให้โหวตว่าเราชอบโซนไหนมากที่สุด แล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก รูปของเราก็จะไปวิ่งอยู่บนจอแบบนี้ ใครจะมาอย่าลืมจองบัตรกันก่อนที่เว็บขององค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ค่าเข้าชมผู้ใหญ่อยู่ที่ท่านละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนเด็กคนละ ห้าสิบ บาท เด็กอายุต่ำกว่า ห้า ขวบเข้าฟรี นอกจากนี้ยังมี Job World อยู่ที่โซนชั้น สี่ เป็นอาชีพแห่งอนาคตให้เด็กๆได้มาเรียนรู้ว่าอาชีพแห่งอนาคตมีอะไรกันบ้าง รีบๆมาเที่ยวกันนะ
น้องเห็นตรงเท้าของเด็กๆนะคะ จะเป็นตัวอย่างอาชีพ อ่าที่จะน้องๆจะได้พบภายใน FUTURIUM ของเรานั่นเองค่ะ ดูซิเด็กๆได้อะไรกันบ้างเอ่ย